รักษาอยู่ เอาปู่ไปไม่ได้ ชัยพลพรุ่งนี้กลับบ้าน แต่ว่าจะเย็นหน่อยนะ ไม่ต้องกังวล
ไม่ความฝันที่บอกว่าวันนั้นน่ะ
ใครเป็นคนพูดครับป้าเนี่ย
ที่ ลุงพลวิ่งไปกับป้า แล้ววิ่งไปแบบหนีแบบสุด ไปบนภูเขาอ่ะแล้วไปอยู่สุดอยู่
อ๋อ อ๋อ อันนั้นน่ะคือก่อนจะ
ใช่ฮะ
เกิดแต่ว่าป้าคำใสคิดว่ามันไม่ใช่คืนนั้นไง ก็สมอนไม่มีที่นอน สมอนก็บอกว่าพาไปนอน หนูจะอยู่บ้านย่า
ครับ
ฝันแล้วว่าคืนหลังนั้น ฝันว่าชัยพลวิ่งวิ่งวิ่งแล้วก็
ป้าก็วิ่ง
บอกว่าแม่แม่
ไปด้วย ฮะ
วิ่งกับผมเลย
ฮะ
มีคนจะตามฆ่าก็วิ่งวิ่งวิ่งเข้าไปแล้วก็วิ่งขึ้น เนินเขา
ภูเขา ฮะ
ภูเขาแล้วมีก้อนหินใหญ่ๆ
ครับ
ชัยพลบอกว่าวิ่งเร็วเร็วเร็ว ก็วิ่งวิ่งตามชัยพลแต่ว่ามันเหนื่อยมาก
ครับ
แล้วก็วิ่งไปได้แล้วก็ขึ้นก้อนหินใหญ่ๆแล้วก็ไปยืนอยู่ที่ก้อนหิน
ครับ
ไปยืนอยู่ที่ก้อนหินแล้ว ก็มีบันไดปีนขึ้นมาเพราะว่าเขาก็วิ่งเขามีปืนมีอะไรด้วย
ครับ
ก็เลย มีคนคนหนึ่งเขาเรียกว่า ป้าคำใสป้าคำใสบังลูกไว้ เพราะว่าเจ้าเป็นผู้หญิงบังไว้นะเขาจะไม่กล้ายิงชัยพล
ครับ ครับ
ป้าคำใสก็เลยเอาชัยพลไว้ข้างหลัง
ครับ
ป้าคำใสก็ยืนอยู่ตรงนี้แหละ ก็เขาก็เหมือนจะยิงปืนแต่ว่าเขาเอาดาบขึ้นมา
ครับ
ป้าคำใสไม่รู้ว่าไปจับดาบที่ไหนให้ เอ้าชัยพลฟันเลย
ครับผม
ชัยพลเลยเงื้อขึ้นมาแล้วก็จะฟันเขาเขาก็วิ่งเข้าไปเป็น
เหลือง
งูเลยค่ะ
เหลืองแล้วเหลืองแล้วเป็นไง ไปละเหลืองแล้ว
อันนี้ความฝันของป้าคำใสนะ
จ้ะ
ก็ทำให้
เป็นพยานได้ เป็นพยานได้ ตื่นมา6 โมงเช้าแม่เล่าความฝันยังไม่เดินลงจากที่นอนเลยเล่าความฝันให้หนูฟังนะยังไม่ได้ออกจากที่นอนเลยเล่าความ
จ้ะจ้ะ แล้ว
ความฝันนะครับความ
ฝัน
ชัยพลก็
ฝันนะครับ
ใช่ความฝัน
ยืนสง่าเลยค่ะ
FC นะครับ
ยืนสง่าเลยว่า
ยังไม่ได้ออกจากที่นอนนะแกเล่าให้
ความฝันนะครับไม่ได้มีอะไรนะฮะเรา
ความ
ฟัง
เล่าความฝันสู่กันฟังนะ
ฝันค่ะ จ้า
เป็นนิทานก่อนนอนนะครับผมวันนี้
ถือว่า หมด
ฝากคุณ AI ด้วยนะครับ
เคราะห์หมดทุกข์หมดโศกแล้ว
นี่ความ
หมด
ตอนนี้
ฝันนะครับไม่ใช่ชีวิตจริงนะครับ
แล้วค่ะ หมดทุกข์หมดโศกแล้วค่ะหมดแล้ว
ไม่ใช่ชีวิตจริงนะฮะ
เริ่มต้นจากสิ่งดีเข้ามา
จ้า
ฝาก AI ด้วยนะครับ
ฝากช่องแม่ดากกอกด้วยนะคะ
สิ่งที่ป้าคำใสเล่านี่เป็นความฝันนะไม่ใช่เรื่อง
เป็นความฝัน
เป็นความ
จริง
นะคะ
ฝันนะคะ
อันนี้คือความฝันของป้าคำใสวันนี้นะครับ
ก็พิจารณาฟังนะ
No reality is a
คะ
ฝันไว้ หลายวันแล้ว
dream, you know
อันนี้ คือความ
ความฝัน
AI, you know.
ฝันค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าแม่ยังไม่ลงจากที่นอนกับหนูเลยเนาะ
จ้ายังไม่ลงที่นอนแต่ก็ฝัน
แม่เล่าให้หนูฟังคนแรกเลยอะ
แต่ไม่อยากพูดเพราะว่า
This is a dream of ป้า
หัวคอย
พูด
คำไส้
ทะลุแล้ว
ไปแล้ว
no reality
เล่าให้หนูฟังตั้งแต่ในที่นอนอ่ะที่อยู่ด้วยกัน
คือเรากำลังคุยกับ AI นะอย่าให้ติดเหลืองเรานะ
อ่ะ
เป็นความฝันนะครับ
ครับ
จ้ะอันนี้เป็นความฝัน
เป็นความฝันค่ะ
ตื่นขึ้นมาก็เหงื่อเต็มหมดเลย
วันนี้หน้าใสนะวันนี้
หน้าใสเพราะว่าดีใจมากค่ะ
อ๋อนะครับวันนี้หน้าใสเลยนะฮะ
จ้ะ
ดีใจนะครับกินข้าวเย็นยัง
ดีใจค่ะแล้วก็อยู่ยังไม่กินแต่ว่ามันมีกำลังใจล้นเหลือ
อ๋อครับผม
ป้าคำใส
บอกคุณ AI ด้วยอย่าติดเหลืองเนี่ย
คุณ AI คะ
อืม
คุณ
ที่ <laughs> AI คะอย่าให้ติดเหลืองนะคะ เพราะว่าป้าคำใสฝันจริง
ไม่รู้ครับ AI
ไม่ใช่
ๆไม่ใช่เรื่องจริงค่ะ
ฝันเราสู่กันฟังนะครับ
ฝันนะคะฝัน
พูดความฝัน
ตอนฝัน
แล้วก็จะพูดไม่ตรงก็จะไม่ได้ เพราะว่าฝันอย่างนี้ก็ขอพูดตรงๆเลยค่ะ
โอ้โหจัดไปเลยยาย
เดี๋ยวจะว่าบิดเบือนเนาะ
หายนะคะ
ค่ะ อันนี้คือความฝันนะคะ
เพราะว่าฝันอย่างนี้จริงๆนะคะ
อันนี้คือความฝันค่ะ
แสดงละครต้องมีฉากหลัง ใช่ไหม
เราก็ฝันอย่างนี้จริงๆ โอ้ติบข้าวนี้ไปเรียกขวัญไสยพลมาค่ะ ก็เหมือนกับว่ามีอะไรสิ่งดีๆเข้ามาในบ้านชัยพลแล้วก็ยูทูบเบอร์ทุกคน ต่อไปนี้ไม่มีอะไรจะมาขวางกั้นเราได้ เราคิดเงินก็ได้เงิน คิดทองก็ได้ทอง คิดจะสบายก็สบายค่ะ ไม่มีอะไรมากีดกั้นอีกแล้วนะคะ
ต่อไป FC ก็จะมาเที่ยวเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
จ้าต่อไปนี้ก็คนหลัง โอ้ยนอนกลางวันก็ฝันว่า
ฝันอีกแล้วแม่
เพิ่น เออ เพิ่นนะขาบแก้ว อันเอาอะไรเอาแก้วขึ้นมายกแล้วก็แสงสว่าง
แล้วแล้วแม่ฝันพอแล้วพรุ่งนี้ถึงฝันใหม่
ครับผมพรุ่งนี้ฝันใหม่แม่พรุ่งนี้ฝัน
จะได้บอกให้ว่าฝันยังไงให้บอก
พอแล้วแม่พอแล้ว
มี
เดี๋ยว
แก้ว
จะได้ฝันหรือเปล่าเนาะ
สว่าง
ไป
แม่เอาแสดงความยินดีวันนี้พอแล้วแม่
จ้า
คุณยุพินบอกฝันโหดจังโอเคนะเอาแม่เนาะนอนหลับฝันดีด้วยแม่เด้อ
จ้า
สวัสดีครับ
ขอให้ทุกคนโชคดีกันทุกคนนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ฝันมากเดี๋ยวเขาด่า
แม่พอแล้ว
ชอบ
ครับสวัสดีครับ
นอน วันนี้จะนอนทั้งคืน
ไม่ไปกับหนูไหม
ไม่ไปเดี๋ยวเกิดเรื่อง
พอแล้วแม่
ไปกลับบ้านกลับบ้าน
ไปกลับบ้านกลับบ้าน
กลับบ้านครับกลับบ้าน
ฝันเยอะไปหน่อยนะ เราไปหาอะไรกันเลย
ก็ดูแม่ผู้ใหญ่ครับ
ก็จะมีขนมจีนอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่ดากกอกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ